นักลงทุนกับตลาดทุนนะคะ โอเค ตอนนี้ตลาด happy แต่พี่ปิงบอกว่า
ครับ
อนาคตข้างหน้าเนี่ยต้องระวังนะ มันยังมีความไม่แน่นอนอยู่สูงมากนะคะ action เราเอายังไงดีในวันตลาดเขียวทั้งโลกแบบนี้
ก็ อ่า มัน มันมี มันมีธีมหนึ่งก็คือ Sell America หมายความว่า sell sell มันทุก asset ขาย ขาย ขายอเมริกา แล้วก็เงินก็โยก เราถึงได้เห็นว่าเริ่มมี flow เข้า โอเค เราจะบอกว่าเป็นการ cover short ก็จริง แต่ก็เป็นการ cover short ที่ดุดันพอสมควร คำถามคือแล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยไอ้ธีมนี้มันจะยังอยู่ไหม บ้านเราเองเนี่ยพรุ่งนี้ก็จะตื่นเต้นตามอารมณ์ sentiment เนี้ย โอ้ ขึ้นตาม แต่ผมบอกได้เลยว่าถ้าบ้านเราไปถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วเนี่ย คือเต็มกลืน เป็นไปได้อะ ผมว่าเราน่า เราน่า น่าปรับพอร์ต เพราะของเราปัญหาคือเราไม่อยู่ใน list ที่เขาจะเจรจาในกลุ่มแรก และถ้าสมมุติว่าในกลุ่มแรกอะ ยี่สิบ ประเทศนั้นน่ะ ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ กันหมดเลย มันจะเกิดอะไรขึ้น คิดดิ ยิ่ง ยิ่งนับวันเราก็จะยิ่งเครียด เครียด เครียดมากขึ้น เครียดมากขึ้น คู่แข่งเรา สิบเปอร์เซ็นต์ กันหมดเลยว่ะ แต่เรายัง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ โอ้โฮ ผมอย่าเสี่ยงกับหุ้นไทยเลย โอ้โฮ ว่ามีโอกาสปรับได้ก็ปรับ ผมบอกแล้วไงว่า ผมไม่ได้สนใจที่ตัวเลขเพียงอย่างเดียว ผมสนใจที่คำว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความไม่ไว้วางใจ เมล็ดพันธุ์แห่งความไม่แน่นอน อีนี่แหละ เดี๋ยวมันจะค่อยๆงอกขึ้นมา
Follow the money.
ตรงเรื่องคู่แข่งที่พี่ปิงพูดก็น่าสนใจมากๆนะคะ คือเรามองแค่ตัวเราเองไม่ได้นะ ต้องมองเชิงเปรียบเทียบว่าเราโดนเท่าไหร่ คู่แข่งโดนเท่าไหร่ด้วยถูกไหมคะ แล้วเราก็
อืม
จะมีข่าวออกมาเบื้องต้นแล้วนะคะ ว่ามีรายชื่อ list ยี่สิบ ประเทศละที่เตรียมตัวจะอเมริจะเจรจากับอเมริกาเป็น trade partner สำคัญนะคะ ในอาเซียนมีเวียดนาม มีอินโดนีเซีย มีฟิลิปปินส์ มีกัมพูชา ไม่มีไทย
เออ ตลกเปล่า สวยไหมเนี่ย <chuckles>
ค่ะ
คือแบบขำมากเลยอะ ยี่สิบ ประเทศ เฮ้ย แม่ง ไทยแลนด์มัน ไม่ ไม่สำคัญแล้วเหรอ
อืม
ขอโทษที ไทยแลนด์นี่เศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสองในอาเซียนนะเว้ย เออ ไม่สำคัญนะ เขาไม่เจรจาด้วยเนี่ย คือ โอ้ ก็ขนลุกอยู่นะครับ ผมว่าที่เขายังไม่ ไม่ ไม่เรา เพราะเรามีเรื่องที่เราไปโดนนะ เขาไปเอาเรื่องอุยกูร์มา แล้วก็อาจารย์มอนอะ ชื่ออะไรไม่รู้อะ <clears throat> แต่ผมว่ามันมีความเกี่ยวพันกับเรื่องพวกนี้มา โอ้โฮ ปวดหัวแทนเลย อืม ก็รัฐบาลไทย อืม
ดังนั้นของเรา
เดินเกมผิดที
ยัง
สะเทือนทั้งกระดานเลย
ยัง
อืม
ดีใจไม่ได้เลยใช่ไหมคะ แม้ว่าเราจะเห็น headline ว่าจีนกับสหรัฐเขาลดภาษีระหว่างกันแล้ว แล้วก็คือกลับมาที่ status ของเราเนี่ยยิ่งยิ่งน่าเป็นห่วงด้วย ทีนี้คือถ้า
ใช่
ฝั่งของการลงทุนนะคะ คือถ้ากับนักลงทุนกับตลาดทุนนะคะ โอเค ตอนนี้ตลาด happy แต่พี่ปิงบอกว่า
ครับ
อนาคตข้างหน้าเนี่ยมันต้องระวังนะ มันยังมีความไม่แน่นอนอยู่สูงมากนะคะ เอ่อ action เราเอายังไงดีในวันตลาดเขียวทั้งโลกแบบ
ก็ ก็อยู่ให้ถูกตลาดนะครับ คือช่วงนี้เผอิญว่ามันเกิดเหตุการณ์ก็คือ Sell อเมริกา อ่า มัน มันมี มันมีธีมหนึ่งก็คือ Sell อเมริกา หมายความว่า sell sell มันทุก asset ขาย ขาย ขายอเมริกา แล้วก็เงินก็โยกนะครับ เราก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่า เฮ้ย พอเงินโยก โยกไปไหนดีหว่า อ่า ก่อนหน้านี้ก็อาจจะโยกไปทองใช่ไหมฮะ อ่า พอทองเต็มที่แล้ว อ่ะ โยกไปคริปโตนะครับ แต่มันมีอันนึงที่น่าสนใจก็คือเงินโยกในที่เนี้ย มันเห็นเรื่องของเงินเข้าในส่วนของ emerging market เนี่ยสูง เหมือนอย่างที่คุณอัศเดชบอกครับ เฮ้ย มันเริ่มมีโฟลเข้าเมื่อ เมื่อ เมื่อ เมื่อประมาณ สอง สัปดาห์ที่แล้ว ที่เขาออกมา ซึ่งก็คุณอัศเดชเขาพูดถูก คือมันเกิดเหตุการณ์ sell อเมริกาไง เงินมันเข้ามา แล้วถ้าเกิดเข้ามาใน emerging market เนี่ย ด้วยความที่ไทยต่อให้มันเอาแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่มันก็ยังมีหุ้นของเราหลายๆตัวที่อยู่ใน เอ็ม เอส ซี ไอ Large Cap ถูกป่ะ นะครับ มันก็แปลว่าถ้าเกิดเขาจะมาจัดกระต้า เอ่อ จัด จัดตะกร้านะครับ emerging market ยังไงมันก็ต้องมีเข้าหุ้นไทยด้วย เพราะเรายังอยู่ในดัชนีนั้น เข้าใจความหมายนะครับ เอ็ม เอส ซี ไอ emerging market มีอยู่แล้วนะครับ เอ็ม เอส ซี ไอ Global Large Cap เราก็มี เคลียร์ไหม งั้นถ้าเกิดเขาโยกย้ายนะครับ เงินบางส่วนแล้วก็อิงตาม เอ็ม เอส ซี ไอ จริงๆอ่ะ มันต้องมีเงินเข้าเรา เราถึงได้เห็นว่าเริ่มมีโฟลเข้า เฮ้ย เดี๋ยววันหนึ่งซื้อ สี่พัน ขาย สองพัน ซื้อ สามพัน โอเค เราจะบอกว่าเป็นการ cover short ก็จริง แต่ก็เป็นการ cover short ที่ดุดันพอสมควร อันนี้คือธีม sell อเมริกา
ค่ะ
แล้วเกิดความไม่ไว้วางใจ กลัวว่าจะเกิด recession อะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ซึ่งซึ่งธีมนี้ยังอยู่เหรอคะ
ทีนี้
ปิงมองว่ามันยังอยู่เหรอ
อ่ะเราจะอธิบายต่อว่า คำถามคือแล้ววันพรุ่งนี้เนี่ย ไอ้ธีมนี้มันจะยังอยู่ไหม น่ากลัว ว่า เฮ้ย มันอาจจะไม่อยู่เว้ย ถูกไหมครับ เพราะเขาตื่นเต้นกับตัวเลขใช่ไหมครับ มันก็จะกลับไปจาก sell อเมริกา เอ้า กลับไป กลับกันดีกว่าไปเป็น buy อเมริกา อ่ะ มันอาจจะเกิดเหตุการณ์นี้ เพราะฉะนั้นบ้านเราเองเนี่ย พรุ่งนี้ก็จะตื่นเต้นตามอารมณ์ sentiment เนี้ย โอ้ ขึ้นตาม แต่ผมบอกได้เลยว่า ถ้าบ้านเราไปถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วเนี่ย คือเต็มกลืน เต็มที่แล้ว ยกเว้นเราจะมีอิทธิปาฏิหาริย์ก็คือ earning โดยภาพรวมแล้วออกมาดีจัดรัสเซียจริงๆ นะครับ เอ่อ ซึ่งผมยังไม่อยากไปคาดหวังอย่างนั้น ดังนั้นถ้ามันมาถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แปลว่าเต็มกลืน เป็นไปได้อะ ผมว่าเราน่า เราน่า น่าปรับพอร์ต เช่นคุณอาจจะไปเก็งกำไรระยะสั้นกับตลาดหุ้นฮ่องกงฮั่งเส็งโอ้โหพื้นที่เพียบไป่ตู้เทนเซ็นบาบา ที่จะกลับขึ้นไปเทียบเท่าก่อนวัน Liberation Day นะครับเช่นเดียวกลับไปเล่นหุ้นอเมริกาก็ได้ Berkshire Hathaway ก็อุตส่าห์ลงมาให้เราตกอกตกใจใช่ไหมเนี่ยกลับไปเล่นเลย นะครับ ซึ่ง ซึ่งก็เราก็โยกได้แล้วเผอิญเมื่อวันที่หกพฤษภาคม ดี อาร์ นะครับ ดี อาร์ ตัวหุ้นอเมริกาเนี่ยมันสามารถซื้อขายในตอนกลางวันได้แล้ว ก็ผมว่าเราถ้าของไทยขึ้นมาผมว่าปรับพอร์ตดีกว่า ถ้าถามว่าจะทำอะไรนะครับแล้วปรับพอร์ตแล้วก็เล่นตามสถานการณ์ไปก่อนอย่างน้อยเขาก็ยังมีเก้าสิบวันให้คุยกันใช่ไหมผลกระทบต่อตัวเลขต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ได้ชัดมาก ยังไม่ชัดเท่าไหร่ช่วงนี้ก็เขาอาจจะหลั่นล้ากันไปเรื่อยๆก็ได้ ยกเว้นเขาจะเริ่มแบบเฮ้ย คิดแบบผมกังวลแบบผมไปก่อนล่วงหน้าก็ได้เฮ้ยแม่งไม่ดีนะเดี๋ยวอนาคตจะไม่ดีนะ มันอาจจะลงนะแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะคิดแบบผมกันนะ
อืม
ผมคิดว่าเขาก็จะเล่นไปตาม sentiment กันมันก็จะขึ้นไปก่อนแล้วก็เล่นตามไปซึ่งผมว่าไปอยู่กับ ต่างประเทศอ่ะมันจะดูปลอดภัยกว่า เพราะของเราปัญหาคือเราไม่อยู่ใน list ที่เขาจะเจรจาในกลุ่มแรก และถ้าสมมติว่าในกลุ่มแรกอ่ะยี่สิบประเทศนั้นน่ะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ กันหมดเลย แล้วเราก็ไม่ได้เข้าไปเจรจาสักทีนึง มันจะเกิดอะไรขึ้น คิดดิ คิดดิยิ่งยิ่งนับวันเราก็จะยิ่งเครียดเครียดเครียดมากขึ้นเครียดมากขึ้น คู่แข่งเรา สิบเปอร์เซ็นต์ กันหมดเลยว่าแต่เรายัง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ โอ้โหผม อย่าเสี่ยงกับหุ้นไทยเลย โอ้โหว่ามีโอกาสปรับได้ก็ปรับ
อืม
หนึ่งสองห้าศูนย์มาผมชิ่งอ่ะคุณไม่ชิ่งผมไปก่อนแล้วผมไม่เอาแล้วผมยอม ยอมในที่คือไม่ได้ยอมไปเพื่อถือเงินสดนะยอมในที่นี้คือเอ้าก็ ชาวบ้านเขาดีกว่าเราก็ไปชาวบ้านดีกว่า นะครับ
ค่ะ แล้วคือพวกที่เป็น list emerging market นะคะ ยังได้ไหมคะพี่ปิงที่มี flow กระโดดมาก่อนหน้านี้
อันนี้ไม่รู้อย่างที่บอกว่าธีม sell อเมริกามันจะยังอยู่ไหม และ flow ที่เข้ามาใน emerging market อ่ะมันซึ่งกระเด็นมาที่ไทยอ่ะ มันจะยังเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่า ใช่ไหมครับแต่รู้อย่างเดียวว่าพรุ่งนี้วันสองวันนี้เราก็จะตื่นเต้นดีอกดีใจ
ค่ะ
ตึ้งชึงตึ้งชึงกันมันโอกาสที่จะไปหนึ่งสองห้าศูนย์มันก็มีสูง
อืม
อ่า ก็ถ้าไปหนึ่งสองห้าศูนย์ ก็ผมก็จะเคลียร์หลายตัวเลย ลากะลาก่อนอะไรอย่างเงี้ยลาจากกันด้วยดีแต่ถ้าเกิดคุณจะถือลุ้นกับเรื่องของธีม sell อเมริกาแล้วเงินเข้ามาในยังพวก emerging market คุณก็ต้องเลือกหุ้นที่มันอยู่ในพวก เอ็ม เอส ซี ไอ Global Large Cap อะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งในบ้านเรามันมีไม่กี่ตัวเองอาจจะมี Advance นะครับมี Gulf อย่างเงี้ย นะครับ ซี พี โอ ซี พี Acta อะไรก็ว่าเออ ซี พี Acta ไม่อยู่นะครับก็เลือกตัวใหญ่ๆหน่อยแล้วกันมันก็จะ safe หน่อยหรือกลุ่มแบงก์บ้านเราแต่ไม่แต่กลุ่มแบงก์บ้านเราก็ ไม่ได้เขาไม่ได้มองทีกันนะเขา downgrade กัน ก็ระวังหน่อยนะครับ อืม
แล้วฝั่งอเมริกาเนี่ย เอ่อ ความเสี่ยงความกลัวเรื่อง recession stagflation มัน มันจะหมดไปแล้วเหรอคะ มันจะไปบดบังสิ่งเหล่านั้นหรือเปล่า เพราะว่าคือถ้าเป็นช่วง
ก็
ระยะเวลา เก้าสิบ วันเนี่ย เดี๋ยวสักพักมันก็ต้องมีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจออกมาจะ จี ดี พี จ้างงานเงินเฟ้อ มันก็จะต้องออกมาช่วงนี้ค่ะ
ก็ผมว่าตัวเลขช่วงนี้จะยังไม่แย่ แย่จริงๆอ่ะมันต้องเป็นครึ่งหลังของปี ตอนนี้มันไม่แย่หรอกคุณกีตาร์เพราะอะไร เพราะว่ามันมี เก้าสิบ วันเวฟไว้ก่อนหน้านี้ มันค้าง มัน มันหยุดแค่จีน ชะงักแค่จีนนะครับ มันก็จะมีการออเดอร์นะครับ นำเข้าสินค้าอะไรจากต่างประเทศชดเชยกันเนี่ย มันมีอยู่ มันมีช่วงนี้มันมีการเร่งนำเข้ากันอยู่ งั้นตัวเลขต่างๆจึงเป็นอย่างที่เราเห็นว่ายังไม่ได้เน่ามากนะ
อืม
นะครับ แต่ผลกระทบจริงๆอ่ะน่าจะไปเริ่มครึ่งหลังของปีก็คือเริ่มเห็นผลจากการที่ไม่ขยายตัว ไม่ลงทุนเพิ่ม
อืม
ผลกระทบของการหยุดชะงัก การไม่นำเข้าสินค้าระหว่างกัน หรือนำเข้าสินค้าราคาแพงเนี่ยผมว่าไม่เห็น ไอ้ที่เราจะเห็นคือผลกระทบไม่ขยายตัวกับไม่ลงทุนเพิ่มนะ ฟังดีๆนะ
ค่ะ
เออ ก็ลองไปโดนครึ่งหลัง เพราะฉะนั้นไอ้ความกังวลเรื่องของ recession ก็น่าจะเบาลง เดี๋ยวให้ผมเดาความน่าจะเป็นในการเกิด recession เดี๋ยวพรุ่งนี้ Goldman Sachs ก็ปรับลดลง Bloomberg ก็ปรับลดลง อ๋อ อ๋อ ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว อืม แต่ผมบอกแล้วไงว่า ผมไม่ได้สนใจที่ตัวเลขเพียงอย่างเดียวผมสนใจที่คำว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความไม่ไว้วางใจ
อืม
เมล็ดพันธุ์แห่งความไม่แน่นอน อีนี่แหละ เดี๋ยวมันจะค่อยๆงอกขึ้นมา และเราจะไปเจอกันอีกทีหนึ่งครึ่งหลังของปีหรือปลายปีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ค่ะ งั้น งั้นธีมที่ดูเหมือนว่าเราจะกลับไปเทรดที่อเมริกาได้นะคะ หรือว่าไปเล่นจีนเพื่อรับกับข่าวน่าตื่นเต้นของตัวเลขนี้ก่อนเนี่ย มันก็จะอยู่สักประมาณ เอ่อ quarter หนึ่ง quarter สอง quarter ไม่เกินนี้
ครับ ก็ประมาณนี้แหละ อืม
ทีนี้เนี่ย
อันนี้ อันนี้คือ
เอ่อ
คือ อันนี้ คือนี้คือผมนะ ผมพูดง่ายๆคือผมมองโลกไม่ได้แง่ดี
ใช่
ผมมองว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะพัง
Follow the money.